Good morning, kids. How are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พบกับคุณครูบุญญพรอ่อนสำลีหรือคุณครูเล็กเช่นเคยนะคะ คุณครูเล็กต้องขอชื่นชมเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจทำงานส่งคุณครูได้อย่างเรียบร้อยและสวยงาม และที่สำคัญส่งตรงตามกำหนดเวลาค่ะ ข้อนี้ดีมากๆเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปเรียนในเนื้อหานะคะ คุณครูเล็กให้เด็กๆเตรียมหนังสือแบบฝึกหัด Activity Book ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ทำกิจกรรมกันต่อในเล่มนี้นะคะ Review the letter A sound A เรามาทบทวนตัวอักษรตัว A กันก่อนนะคะเด็กๆ ตัวอักษรตัว A มีซาวเสียงว่าแอะนะคะ เราไปทบทวนคำศัพท์กันเลยค่ะ คำศัพท์ตัวแรก แอะ ant หมายถึง มด แอะ apple หมายถึง ผลแอปเปิล แอะ alligator หมายถึง จระเข้ แอะ angry หมายถึง โกรธ แอะ actor หมายถึง นักแสดงชาย แอะ Andy ชื่อ แอนดี้ The letter H sound H เรามาทบทวนตัวอักษรตัว H กันนะคะ คำศัพท์ค่ะ H hello หมายถึง สวัสดี H happy หมายถึง มีความสุข H hungry หมายถึง หิว H hat หมายถึง หมวก H house หมายถึง บ้าน H helicopter หมายถึง เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง Myself วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง My I Ice Cream เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถระบุตัวอักษรและเสียงของตัวอักษรของคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว I ได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนตัวอักษรตัว I ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กได้ สาม นักเรียนปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัยและเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน The letter I sound I เรามาเรียนรู้ตัวอักษรตัว I กันนะคะ ตัวอักษรตัว I มีซาวเสียงว่า อี ทำหน้าที่เป็นสระ ได้แก่สระอี สระอี และสระไอนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว I กันนะคะ เด็กๆสเปลหรือสะกดตามคุณครูเลยนะคะ Are you ready? พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อม say yes. Are you ready? Yes. Okay, let's go. I C E C R E A M Ice cream หมายถึง ไอศครีม ตัวต่อไปค่ะ I C E Ice หมายถึง น้ำแข็ง I N K Ink หมายถึง น้ำหมึก I L L Ill หมายถึง ป่วย คำต่อไปค่ะ I R O N Iron หมายถึง เตารีด คำต่อไปค่ะ I N S E C T Insect หมายถึง แมลง รอบนี้คุณครูจะพาเด็กๆออกเสียงอักษรนำแบบโฟนิกส์นะคะ พร้อมไหมคะ Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. ถ้าอย่างนั้น one two three go. E ice E ice หมายถึง น้ำแข็ง E ice cream E ice cream หมายถึง ไอศครีม E ink E ink หมายถึง น้ำหมึก E ill E ill หมายถึง ป่วยนะคะ เป็นอาการเจ็บป่วยนั่นเอง คำต่อไปค่ะ E insect E insect หมายถึง แมลง E iron E iron หมายถึง เตารีด Words Fun ค่ะ คุณครูชวนเด็กๆเล่นเกมทายคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะโชว์ภาพขึ้นมาแล้วให้เด็กๆช่วยกันทายคำศัพท์นะคะ พร้อมไหมคะ Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Let's go. ภาพที่หนึ่งเลยค่ะ โอ้ เป็นภาพน้ำแข็งตรงกับคำศัพท์ว่าอะไรเอ่ย พร้อมค่ะ One two three go. โอ้ ice เก่งมากเลย ภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพไอศครีมนะคะ ตรงกับคำศัพท์ว่า พร้อม one two three ice cream ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพน้ำหมึกนะคะ น้ำหมึกตรงกับคำศัพท์ว่าอะไร one two three ink ภาพต่อไปเลยค่ะ โอ้ เป็นภาพอีโมจิอมประหลอด แสดงว่าวัดไข้อยู่ คำว่าป่วย ภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย พร้อม one two three ill เก่งมากค่ะ ภาพต่อไปเลย เป็นภาพมวลหมู่แมลงเลยนะคะ คำว่าแมลงภาษาอังกฤษว่าอะไร พร้อมค่ะ one two three insect ภาพต่อไปค่ะ ภาพสุดท้าย เป็นภาพของเตารีด เตารีดตรงกับคำศัพท์ว่า พร้อมค่ะ one two three iron ใครตอบได้หมดทั้งหกคำเลยคะ เก่งมากๆเลย very good.
กิจกรรมหลังเรียนค่ะ คุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมใน Activity Book นะคะ เล่มสีเหลืองหยิบขึ้นมาเลยค่ะ คุณครูให้นักเรียนทำ Activity ห้า หน้าที่ ห้า นะคะ เป็นตัว I ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ และอีกหนึ่ง Act คือ Activity หก หน้าที่ หก นะคะ เปิดรอเลยค่ะ เปิดได้หรือยังเอ่ย ถ้าเปิดได้แล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ตัว I ตัวพิมพ์ใหญ่ และตัว I ตัวพิมพ์เล็กกันเลยค่ะ เรามาฝึกคัดตัวอักษรตัว I ตัวพิมพ์ใหญ่กันเลยนะคะ การเขียนตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ จะมีวิธีการเขียนด้วยกัน สาม สเต็ปนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างที่ เป็นตัวอักษรตัวทึบนะคะ สเต็ปแรกคือจุดที่หนึ่งลากเส้นตรงลงมาให้เต็มบรรทัด ยกมือขึ้น จุดที่สองทำหมวกข้างบน จุดที่สามทำหมวกด้านล่าง แบบนี้นะคะอ่ะเราลองมาเขียนตามเส้นประค่ะ ลากเส้นตรงเต็มบรรทัดค่ะ หนึ่ง ยกมือขึ้น ทำหมวกข้างบนเป็นสอง ทำหมวกล่างเป็นสาม เอาใหม่นะคะ ลากเส้นตรงลงมาเต็มบรรทัด ทำหมวกบน ทำหมวกล่าง เอาใหม่ค่ะ ขีดเส้นตรงเต็มบรรทัด ทำหมวกบน ทำหมวกล่าง เอาใหม่ค่ะ อีกสักหนึ่งตัวนะคะ ขีดเส้นตรงลงมา หนึ่ง ทำหมวกบนสอง และทำหมวกล่างสามนะคะ ถ้าผิดแล้วลบ เขียนแล้วเขียนใหม่นะคะ เด็กๆคัดต่อให้เสร็จจนจบตัวสุดท้ายเลยนะคะ เราไปดูตัวอักษรตัว I ตัวพิมพ์เล็กกันนะคะอ่า วิธีการเขียนค่ะ ตัว I ตัวพิมพ์เล็กจะเขียนด้วยกันสองสเต็ปนะคะ สเต็ปแรกคือขีดเส้นตรงเต็มเต็มครึ่งบรรทัดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จุดด้านบนนะคะ เป็นสองอ่ะ เราลองเขียนดูนะคะ เริ่มต้นจากด้านบนนะคะ เด็กๆ ขีดเส้นตรงลงมาเต็มครึ่งบรรทัด เขียนตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กเนี่ย เราจะใช้ตัวครึ่งบรรทัดนะคะอ่ะแล้วก็จุดที่สอง แบบนี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าตรงจุดด้านบนกับตัวตัวของตัวอักษรเนี่ยจะไม่ติดกัน เด็กๆสังเกตนะ แล้วเวลาเด็กๆเขียนอย่าให้ตัวอักษรกับจุดด้านบนนี้ติดกันนะคะ ต้องมีช่องว่างระหว่างด้วยนะคะอ่ะเริ่มตัวต่อไปค่ะ ขีดเส้นบน นะถึงให้มันเต็มครึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็ไปขีดจุดด้านบน อย่าลืมนะคะ ต้องมีช่องห่างนะคะ และของตัวอักษรนะคะ อ่ะ again ค่ะ เอาใหม่อีกสักตัวหนึ่ง ขีดเส้นตรงเต็มครึ่งบรรทัด และยกมือขึ้นไปทำจุดด้านบน ใหม่ค่ะ ขีดเส้นตรงเต็มครึ่งบรรทัด และทำจุดด้านบน ต้องมีช่องช่อง ช่องว่างระหว่างตัวกับขีดด้านบนนะคะ เด็กๆอย่าขีดให้มันติดกันนะคะ ไม่งั้นจะถือว่าเด็กๆเขียนตัวอักษรตัว I ตัวพิมพ์เล็กผิดนะคะ แล้วจะโดนหักคะแนนนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆถ้าเขียนผิดแล้วลบแล้วเขียนใหม่ให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนตัวอักษรตัว I ตัวพิมพ์ใหญ่และตัว I ตัวพิมพ์เล็กเสร็จนะคะ ทีนี้เรามาหาสัญลักษณ์ของตัว I ตัวพิมพ์ใหญ่กันก่อนนะคะ เด็กๆอ่ะเด็กๆดูตัวอย่างที่ที่เขาทำมาให้ดูนะคะอ่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับกระดูกนะคะ ก็จะมีวิธีก็คือมีเส้นตรงแล้วก็จะมีหมวกบนหมวกล่างนะคะ สังเกตนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับกระดูกนะคะอ่ะทีนี้เราลองมาช่วยกันหานะคะอ่าค่ะอ่าตรงนี้ one ได้หนึ่งแล้วอ่ะทีนี้เรามาดูข้างบ้านตรงนี้อ่ะ two three อ่าตรงไหนมีกระดูกอีกนะคะ four five อ่าลักษณะหมดแล้วค่ะ มีอยู่ห้ากระดูกเองนะคะอ่าเด็กๆก็ระบายสีแค่ห้านะคะอ่าลองใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะอ่ะ one ข้างบ้าน two three four five นะคะ ระบายสีที่เป็นลักษณะเหมือนกระดูกเท่านั้นนะคะ ตรงอื่นไม่เหมือนก็ไม่ต้องระบายนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องหาตัว I ตัวพิมพ์ใหญ่ที่เป็นกระดูกทั้งหมด ห้านะคะห้าตัวอักษรนะคะ ให้ระบายแค่สีเดียวนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กจะใช้สีแดงก็ใช้สีแดงระบายกระดูกทั้งหมดห้าชิ้นเลยนะคะ ทีนี้มาตัวอักษรตัว I ตัวพิมพ์เล็กนะคะอ่าเด็กๆสังเกตตรงตัวอย่างนะคะอ่าเป็นลักษณะที่เขาถือเป็นรูปเทียนนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูที่เค้กค่ะ ที่ที่เค้กจะเป็นสัญลักษณ์ของเทียนนะคะ คุณครูให้เด็กๆระบายแค่สีเดียวนะคะอ่าอาจจะใช้สีแดงนะคะ สีแดงหรือสีอ่าสีชมพูก็ได้ค่ะ เทียนสีชมพูนะคะ ระบายสีแล้วก็ตรงตรงไฟนะคะ ตรงไฟเป็นจุดนะคะ จุดให้เด็กๆจุดเป็นสีเดียวกับตัวนะคะสมมติว่าตัวเทียนเป็นสีชมพู เด็กๆก็จุดที่ตรงเทียนเป็นสีชมพูนะคะ ตรงเปลวไฟไม่ต้องระบายนะคะ ตรงขีดตัวสีชมพูทำจุดสีชมพูนะคะ แบบนี้นะคะ แบบตัวอย่างให้มันเป็นสีเดียวกัน ตรงเปลวไฟเด็กๆไม่ต้องระบายนะคะ ให้ให้ทำจุดสีเดียวกับตรงตัวนะคะ ถ้าเด็กๆใช้สีเขียว เทียนสีเขียวก็ใช้จุดสีเขียวนะคะ ถ้าเด็กๆใช้ตัวเทียนสีแดงนะ ตัวสีแดงจุดก็สีแดงนะคะ ระบายแต่เฉพาะเทียนที่อยู่บนเค้กนะคะอ่ะเรามานับกันว่ามีเทียนทั้งหมดกี่เล่มนะคะอ่ะ One two three four five six seven eight nine ten นะคะ มีเทียนบนเค้กทั้งหมด สิบ เล่มนะคะ ระบายแต่เทียนที่อยู่บนเค้กทั้งหมด สิบ เล่มเท่านั้นนะคะ ตรงอื่นเด็กๆไม่ต้องระบายนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆหาสัญลักษณ์ของตัว I พิมพ์ใหญ่และตัว I ตัวพิมพ์เล็กเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เด็กๆก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ทั้งสองแอคเลยนะคะ ทั้งแอคที่ห้าและแอคที่หกให้เรียบร้อย แล้วถ่ายรูปส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษเช่นเคยนะคะ สรุปเนื้อหาเรื่อง My I E Ice Cream เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง หนึ่ง ค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว I สอง นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการเขียนตัวอักษรตัว I ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก ได้เวลาที่เราจะต้องมากล่าวคำว่า goodbye กันอีกแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูเล็กขอฝากให้เด็กๆได้ทบทวนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว A ตัว H และตัว I นะคะ เดี๋ยวเราใกล้ที่จะสอบเก็บคะแนนท้ายหน่วยกันแล้วนะคะ See you next time เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ขอฝากให้เด็กๆให้เด็กๆดูแลรักษาตัวเองนะคะ อย่าลืมสวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ก่อนรับประทานอาหารอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้จะต้องกล่าวคำว่า goodbye แล้วค่ะ